แม่ธรณีจะให้โชค 3 วันเกิดต่อไปนี้จะถืกหวยหนัก หลังจากคืนนี้เป็นต้นไป คนใดก็ตามที่เกิดในคณะราศี3วันเกิดต่อไปนี้ แม่ธรณีจะนำโชคมาให้ เฮ็ดให้ดวงชะตาวาสนาจะได้รับแต่ข่าวดี เนื่องจากคนที่เกิดใน3วันต่อไปนี้ มีดวงเศรษฐีจับ เฮ็ดให้เงินล้านจะหล่นทับแบบบ่ทันได้ตั้งโต ดวงชะตาถือว่าหนีบ่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะเป็นดวงชะตามหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินเงินทองทอง สำหรับไผคนใดก็ตามที่เกิดใน3วันต่อไปนี้ ถึงคราวแล้วที่ตัวท่านนั้นจะบอกลาความจน เพราะความร่ำรวยกำลังจะเข้ามาแทนที่ ต่อจากนี้ไปชะตาชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงฮ้ายจะกลายเป็นดวงดี เพราะคนที่เกิดใน3วันต่อไปนี้ จะมีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 ถึงว่าตัวคนที่เกิดใน3วันต่อไปนี้ จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่1ก็จะเข้ามาหาอยู่ดี เฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยในชั่วข้ามคืน ถ้าอยากให้คำทำนายนี้เป็นจริงจงพิมพ์คำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคืนแห่งบุญ ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ จะเปิดดังๆก็ได้ หรือหาบ่อนสงบๆฟัง เพราะนี่ถือว่าบ่แม่นเรื่องบังเอิญที่ตัวท่านนั้นได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ เพราะคลิปมีเป็นหมื่นเป็นแสนคลิป ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังคำทำนายดวงชะตาตำราโบราณโหราศาสตร์ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดทรัพย์รับโชค และเพื่อจะบ่พลาดคำทำนายใหม่ๆได้แล้วจากช่องบุญญาบารมี วันที่1ได้แก่คนที่เกิดในวันศุกร์ โชคชะตาบารมีเงินล้านจะหล่นทับ หนีบ่พ้นคนที่เกิดในวันศุกร์ ก่อนหน้านี้คนที่เกิดในวันศุกร์นั้น ถือว่าเหน็ดเหนื่อยมาหลายแล้ว แต่หลังจากช่วงนี้เป็นต้นไป คนที่เกิดในวันศุกร์นั้นจงเฮ็ดจิตใจให้สบายได้เลย เพราะชีวิตจะหายเหนื่อยไปทั้งชาติ เพราะแม่ธรณีจะเปิดหนทางให้ จึงเฮ็ดให้ดวงชะตาจะได้รับโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน เฮ็ดให้ดวงชะตาชีวิตจะพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงฮ้ายจะกลายเป็นดวงดี จากบ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ในตำราโหราศาสตร์โบราณยังได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่เกิดในวันศุกร์นั้น ถือว่าเป็นอีกวันเกิดหนึ่ง ที่มีดวงที่โดดเด่นในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ เพราะในปีนี้เป็นต้นไปคนที่เกิดในวันศุกร์นั้น ชีวิตจะเตะสะดุดขุมเงินขุมทอง เฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยขึ้นมาแบบบ่ทันได้ตั้งโต เพราะโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาเยือน เฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันศุกร์นั้น ญาติพี่น้องจะแห่เข้ามาชื่นชม ตัวคนที่เกิดในวันศุกร์นั้น จะได้นอนนับเงินแสน โกยเงินล้านจนมือสั่นตามัวกันเลยทีเดียว และสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสิน ถอยรถป้ายแดงปลูกเรือนหลังใหม่ ซื้อทรัพย์สินที่มีค่าได้ตามสบายใจได้เลย บ่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์นั้น เป็นดวงชะตาที่มีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถึงว่าตัวคนที่เกิดในวันศุกร์นั้น จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่ 1 ก็จะเข้ามาหาอยู่ดี ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ชีวิตหลังจากนี้จะลืมตาอ้าปากได้ กิจการงานค้าขาย หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด วันที่ 2 ได้แก่คนที่เกิดในวันจันทร์ โชคชะตาบารมีเงินล้านจะหล่นทับ หนีบ่พ้นคนที่เกิดในวันจันทร์ ก่อนหน้านี้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ถือว่าเหน็ดเหนื่อยมาหลายเพียงพอแล้ว แต่หลังจากนี้เป็นต้นไป คนที่เกิดในวันจันทร์จงเฮ็ดจิตใจให้สบายได้เลย เพราะชีวิตจะหายเหนื่อยไปทั้งชาติ เพราะแม่ธรณีจะเปิดหนทางให้ จึงเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ดวงชะตาจะได้รับโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน เฮ็ดให้ชีวิตหลังจากนี้ ชีวิตจะพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากบ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลอย่างแน่นอน ในตำราโหราศาสตร์โบราณยังได้กล่าวไว้อีกว่า ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น เป็นคนที่มีดวงมหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินเงินทองทอง พ่อหมอขอฟันธงเลยว่า ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ในปีนี้และในเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาถือว่าหนีบ่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะจะมีโชคลาภจากเพศตรงกันข้าม จะเข้ามาชี้ทางออกให้แก่ชีวิต เฮ็ดให้ดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ในปีนี้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ สิ่งที่เคยคิดเคยฝันเอาไว้ บ่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน ทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ รับรองและการันตีได้เลยว่า จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน เพราะในปีนี้นั้น ถือว่าดวงมาบารมีเกิด เฮ็ดให้คนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ดวงชะตาจะมีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถึงว่าตัวคนที่เกิดในวันจันทร์นั้นจะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่ 1 ก็จะเข้ามาหาอยู่ดี เฮ็ดให้ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน สิ่งที่พ่อหมออยากจะแนะนำหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คือ ให้คนที่เกิดในวันจันทร์หมั่นทำบุญสร้างบารมีให้หลาย เพราะจะเฮ็ดให้ดวงชะตาโชคดี ในการหาเงินหาทองนั้น ก็จะไหลมาเทมา วันสุดท้ายได้แก่คนที่เกิดในวันพฤหัส โชคชะตาบารมีเงินล้านจะล้นทับ หนีบ่พ้นคนที่เกิดในวันพฤหัส ก่อนหน้านี้ชีวิตของคนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น ถือว่าเหน็ดเหนื่อยมาหลายแล้ว แต่หลังจากช่วงนี้เป็นต้นไป คนที่เกิดในวันพฤหัสจงสบายใจได้เลย เพราะชีวิตจะหายเหนื่อยไปทั้งชาติ เพราะแม่ธรณีจะเปิดหนทางให้ จึงเฮ็ดให้ดวงชะตาจะได้รับโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน เฮ็ดให้ชีวิตหลังจากนี้ชะตาจะพลิกผันจากดินสู่ดาว จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมาหา ในตำราโบราณโหราศาสตร์ เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุดที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือ ได้ทำนายเอาไว้ว่า วาสนาของคนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น เป็นดวงชะตาที่มีบุญเก่า และมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรชี้ทางให้ เฮ็ดให้ชีวิตจะได้รับโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน จึงเฮ็ดให้ชะตาชีวิตจะพลิกผัน จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากบ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล เฮ็ดให้ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยกำลังจะเข้ามาทดแทน สิ่งใดที่คนเกิดวันพฤหัสเคยคิดเคยฝัน และเคยปรารถนาเอาไว้ก่อนหน้านี้ บ่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน ทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ รับรองและการันตีไว้เลยว่า จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน เตรียมเปิดกระเป๋ารับทรัพย์ก้อนโตได้เลย เพราะหมอดูสำนักใหญ่ถึง 5 สำนักได้เอ่ยวาจาเป็นเสียงเดียวกันว่า คนที่เกิดในวันพฤหัสนั้นจะถูกหวยหนัก ดวงชะตาถือว่าหนีบ่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะเงินล้านจะล้นทับแบบบ่ทันได้ตั้งตัว ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จบแล้วพิมพ์คำว่าสาธุ เขียนสิ่งที่ตนเองต้องการลงกล่องคลิป เพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดทรัพย์รับโชค และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคำทำนายดวงชะตาตำราโบราณโหราศาสตร์ใหม่ๆ ได้แล้วจากช่องบุญญาบารมี แล้วชีวิตท่านจะสมหวังดังใจปรารถนา